สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมคนที่นิ่งเงียบไปนะคะ จะไปดูพลังงานกันนะว่าเรื่องราวระหว่างคุณนะคะ กับคนคนนั้นที่นิ่งเงียบกันไปแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ชาวธาตุลมก็คือชาวราศีมิถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ มาดูเรื่องราวก่อนเนาะ ก่อนที่จะนิ่งเงียบกันไปนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นยังไง เรื่องราวเป็นอย่างไร บางท่านเหมือนว่าถูกกักสถานะ เขากักไว้อะเนาะ จะเป็นอะไรก็ไม่เป็นอะนะคะ ความสัมพันธ์ดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยจะพัฒนานะ แต่ว่าบางท่านที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือว่า คบกันมานานอยู่กันมานานนะ แต่มันมีประเด็นอะนะคะ เรื่องของเรา 2-3 คนเข้ามานะคุณอาจจะเจอคนที่แบบไม่ชัดเจนกับคุณ หรือว่าเจอคนที่หรือว่าเจอคนที่เขา เหมือนกับว่าไปพัวพันกับคนอื่น ไปดึงคนอื่นเข้ามาแทรกกลางนะ ตัวคุณน่ะนะคะ เหมือนว่า คิดทบทวนมานาน ตัดสินใจ แล้วเหมือนกับว่าคิดทบทวนมานานเนอะ แล้วก็ตัดสินใจแล้วแหละนะคะ ว่าไม่อยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เดินออกมา แล้วก็ เงียบหายไปนะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าอยู่ก็ไม่มีประโยชน์เนาะ อยู่แล้วก็ไม่มีความสุขอะนะคะ เหมือนคนที่แบบ เหมือนแบบไม่มีตัวตน นะ ฉะนั้นอยู่หรือไม่อยู่ก็คงไม่ต่างกัน บางท่านก็เลยตัดสินใจถอดใจนะคะ แล้วก็หันหลังเดินจากมานะ เหมือนคุณรู้สึกว่าถ้าหากว่าใจเขามันไม่ได้อยู่ที่คุณอะเนาะ ถ้าใจเขาไปอยู่ที่คนอื่น งั้นก็ให้เขาไปอยู่กับคนอื่นไปเลยนะคะ ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณก็ได้นะ นะแต่ว่าบางท่านอาจจะเหมือนกับว่าเจอคนที่เขาแบบ เห็นคนอื่นสำคัญกว่าคุณอะเขาอาจจะเป็นคนที่ติดเพื่อนอย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนที่แบบชอบเข้าสังคม นะ แล้วก็เหมือนว่าไม่ค่อยพาคุณไปเปิดตัวนะ ว่าคุณกับเขาแบบเป็นอะไรกันคบกันนะนะคะ ทีนี้ก็อาจจะแบบเห็นคนอื่นนะสำคัญกว่าคุณ นะ แต่กับตัวคุณเนี่ยคือแบบ แอบหลบเก็บซ่อนปิดบังเนาะ ไม่เปิดเผยให้คนอื่นรู้อะนะคะ ว่าคบกันคุยกันนะ ตอนนี้เหมือนตัวคุณเองก็อาจจะแบบปลงแล้วแหละนะคะ กับเรื่องของความรัก บางท่านก็ปิดประตูหัวใจไปเลยอะนะคะ หลังจากที่จบความสัมพันธ์นี้ไปแล้วอะเนาะ ก็คือปิดตัวเองไปเลย เหมือนว่าไม่อยากยุ่งนะ ไม่อยากวุ่นวายอะไรกับใครแล้ว เหมือนว่า อยากจะแบบเก็บหัวใจของคุณไว้อะเนาะ นะ เก็บหัวใจเราไว้ก่อนดีกว่า เอาไว้ให้เราอะเจอคนที่เขาคู่ควรจริงๆอะเนาะ แล้วค่อยแบบ นะ เปิดโอกาสให้กับความรักอีกครั้งอะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่เจอ ยังไม่มีใครที่ผ่านเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ นะคะ บางท่านช่วงนี้ก็คือแบบอยู่เงียบๆ อยู่คนเดียว อยู่เป็นโสดนะ แต่บางท่านก็ไม่เหงาหรอกนะคะ เพราะว่า มีเพื่อนมีฝูงเนาะบางท่านก็อาจจะอยู่กับครอบครัวญาติพี่น้องนะคะแต่บางทีก็คือเหมือนแบบอยากปลีกวิเวกอยู่เงียบๆคนเดียวเหมือนกันนะเนี่ย มีความเหมือนแบบอยากปลีกวิเวกนะเหมือนแบบอยากอยู่กับตัวเองอยากคิดทบทวนอะไรกับตัวเอง บางท่านก็เหมือนว่าไปหากิจกรรมอะไรทำบางท่านก็ฝึกในเรื่องของการทำสมาธิ บางท่านก็อาจจะ เหมือนหาอะไรเรียนต่อนะคะหาอะไรแบบเรียนเพิ่มเติมนะอาจจะเป็นแบบว่าการศึกษาเพิ่มเติมความรู้เพิ่มเติมนะไปเรียนวิชาชีพหรือไปเรียนอะไรเพิ่มเติมก็ได้ที่มันเป็นทักษะหรืออะไรที่ตัวคุณรู้สึกว่า เราชอบด้านเนี้ย เราแบบสนใจด้านนี้แล้วก็อาจจะแบบ ไปเรียนเนาะเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะคะแต่บางท่านอาจจะไม่ได้ไปลงคอร์สอะไรนะ อาจจะหมายถึงว่าหาความรู้เพิ่มเติมด้วยตัวของคุณเองเนี่ยแหละ อาจจะแบบ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเนาะก็มีความรู้เยอะแยะมากมายแหละนะคะอาจจะฟังพอดแคสต์เนาะ นะฟังเรื่องราวดีๆนะสิ่งที่มันเป็นแบบพลังงานดีๆแล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวของคุณเองก็ได้แต่ว่าบางท่านก็อาจจะหันหน้าเข้าหาทางธรรมไปเลยก็มีนะ <coughs> สถานการณ์ก็ประมาณนี้แหละนะคะ เหนื่อยแล้วแหละเนาะ เหนื่อยมาเยอะนะคะเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะนะกับเรื่องความรัก นะคะ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวได้แล้วแหละนะ แล้วก็ ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีกันขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เหมือนแบบไม่อยากมีแล้วแหละความรักอะ โอเคทีนี้ไปดูซิพลังงานของคนที่นิ่งไปเงียบไป พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะแล้วก็ เขาคนนั้นคิดยังไงรู้สึกยังไง กับชาวธาตุลมนะ เหมือนเขาก็สังเกตคุณอยู่ตลอดแหละนะเขาก็เห็นว่าคุณนะดูเงียบไปเลย เงียบไปเลยจริงๆ นะ เหมือนว่าคนคนนั้นเขาอาจจะติดต่อหาคุณส่งข้อความอะไรหาคุณ เหมือนพยายามจะแบบมาทักมาทายนะมาพูดคุยแต่เหมือนว่าตัวคุณเงียบนะคะ เหมือนคุณอาจจะอ่านแต่ไม่ตอบนะ คือถ้าไม่ได้บล็อกอะไรกันไปอ่ะคุณอาจจะแบบได้รับข้อความเขา ได้รับสายเขาอะไรแบบเนี้ยแต่อาจจะแบบอ่านไม่ตอบหรือว่าเขาโทรมาก็แบบไม่อยากรับสายอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือดูแบบเงียบมากซึ่งตัวเขาเองนะคะก็คงจะแบบว่า คาดเดาไม่ถูกเหมือนกันนะว่าตอนนี้ตัวคุณคิดยังไงกับเขาอ่ะ นะคะ นะ แล้วก็ที่ผ่านมานะมันมีประเด็นกันจริงๆนะเนี่ย ประเด็นในเรื่องของตัวเลือกทางเลือก ประเด็นในเรื่องของการจับปลาสองมืออ่ะ เหมือนว่าที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะแบบ มีคุณแล้วก็มีใครอีกคนอย่างนี้ก็ได้นะ จับปลาสองมือ เหมือนแบบสับราง หรือเขาอาจจะเคยแบบเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้อะนะคะ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้อะเนาะ แล้วก็ที่ผ่านมาเวลาที่มีปัญหามีประเด็นอะไรกันเหมือนว่าตัวเขาก็เป็นคนที่แบบหนีปัญหานะ คือคนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่แบบว่าเผชิญหน้ากับปัญหา พอมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นปุ๊บหนีก่อนเลยชิ่งก่อนเลยนะคะ ไม่คุยไม่เคลียร์ไม่รับผิดชอบอะไรเลย แล้วก็หนีหายไป นะ มันอาจจะเป็นการที่แบบหนีไปตั้งหลักก่อนนะคะ ว่าแบบจะทำยังไงดีนะ เพราะดูแล้วบางทีคนคนนี้ภายนอกอ่ะเขาอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่นะ อาจจะดูแบบ อาจจะดูโตอ่ะเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วภายในจิตใจของเขาความคิดของเขามันยังมีความเป็นเด็กอยู่อ่ะ เหมือนกับว่าไอ้ความเป็นเด็กตรงนั้นน่ะ มันทำให้เขาแบบ ยังไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเนอะ หรือว่าวุฒิภาวะ ในการคิดในการตัดสินใจอะไรต่างๆ มันก็ยังไม่ได้เด็ดขาดชัดเจนพอนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นก็คือหนีก่อนเลย หนีปัญหานะคะ ไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา แต่ว่าตอนนี้อ่ะเหมือนตัวเขาเองอ่ะก็ไม่รู้ว่าแบบ จะหนีเนี่ยหนีไปถึงเมื่อไหร่อ่ะเนาะ คือมันไม่สามารถหนีไปตลอดชีวิตของเขาได้อ่ะ นะ เหมือนตัวเขาอ่ะ ก็รู้แหละนะคะว่าเขาต้องกลับมาเผชิญหน้ากับคุณนะ คือหนีอ่ะยังไงมันก็หนีได้แค่แป๊บๆแหละเนาะ มันไม่สามารถหนีไปตลอดชีวิตของเขาได้อ่ะ แล้วก็สิ่งที่ตัวเขาต้องการก็คือเหมือนเขาว่าอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่า เขาเองอ่ะก็ <laughs> เหมือนแบบ เห็นคุณเงียบไปอ่ะนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจอ่ะนะว่าในฝั่งของคุณเองอ่ะ ตอนนี้ตัวคุณอ่ะ จะแบบรู้สึกยังไงกับเขายังต้องการอยู่ไหม หรือว่าไม่ได้ต้องการแล้วนะคะ หรือว่ายังโกรธยังเคืองยังงอนยังอะไรกับเขาอยู่หรือเปล่าอ่ะเนาะ เหมือนตอนนี้ความเงียบของคุณอ่ะมันทำให้เขาแบบคาดเดาทิศทางของคุณไม่ได้นะคะ ว่ามันจะไปในทางไหนอ่ะนะ แล้วก็ ถ้าเขาเคยมองว่าคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกมาก่อน เขาเองก็อาจจะ เหมือนกับว่าลองไปพูดคุยหรือว่าลองไปแบบ คบอะไรกับคนอื่นดูแล้วอะนะคะ แต่เหมือนกับว่าพอไปแล้วมันก็ไม่ดีอะนะคะ ไม่ work อะนะ ตอนแรกๆเขาอาจจะคิดว่าแบบ อ่ะลองดูก่อนนะ นะ ลองคุยดูก่อนเผื่อจะดีอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่พอเข้าจริงๆมันก็ไม่ work นะ เอาเข้าจริงๆเหมือนเขาก็รู้สึกว่าแบบ ไม่โอเค คือเหมือนกับว่าฝั่งคุณน่ะสำหรับคุณน่ะมันน่าจะรู้สึกโอเคมากกว่านะคะเขาก็เลยที่อยากจะกลับมา แบบขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองก็อาจจะทำผิดแหละที่เคยไม่เลือกคุณใช่ไหมไม่ชัดเจนกับคุณไม่จริงจังกับคุณ นะแต่เหมือนกับว่าที่ผ่านมาตัวเขาก็คงคิดว่า เขาอะก็มีสิทธิ์เลือกไงฉะนั้นเขาอาจจะลองแบบดูก่อนซิว่า อ่ะกับคุณเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นยังไงแต่เหมือนเขาเองก็อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะลองไปคุยกับคนอื่นดูซิเผื่อจะดีกว่าหรือเผื่อจะโอเคกว่าคุณ นะคะซึ่งเขาก็ให้โอกาสตัวเองเนาะแต่สุดท้ายก็คือก็ได้ลองแล้วได้รู้แล้วแล้วมันไม่ work ก็เลยอยากจะกลับมานะคะเหมือนกับว่ามันเกิดการเปรียบเทียบอะเนอะระหว่างตัวคุณ กับอีกคนนึงอะนะที่เขาลองแบบลองคุยดูนะคะแล้วมันก็ไม่ work อะนะ นะคะ เหมือนว่าไอ้ที่เขาอยากกลับมาเนี่ย อ๋อ คือเหมือนกับว่ามันก็แบบ ที่เขาอยากกลับมานะมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณกับตัวเขาอะ มันก็อาจจะแบบรู้จักนิสัยกันแล้วอะเนาะ บางท่านก็อาจจะผูกพันกันมานานใช่ไหมมันก็มีเรื่องของความผูกพัน นะคะก็เลยอยากที่จะกลับมานะ แต่ตัวเขาอะก็ เหมือนไม่อยากให้คุณ คิดมากนะ ว่าตอนนั้นทำไมเขาแบบลังเลโลเลทำไมตอนนั้นเขาแบบว่าไม่เอาจริงอะไรแบบเนี้ยนะคะ อารมณ์เหมือนแบบ เขาเองก็กังวลเหมือนกันเนาะว่าถ้าเขากลับมานะตัวคุณนะจะถามอะไรเขาบ้าง ซึ่งบางเรื่องเขาก็อาจจะตอบคุณได้นะแต่ว่าบางเรื่องอ่ะเขาก็อาจจะมองว่า เรื่องมันผ่านไปแล้วอ่ะก็อย่าไปพูดถึงมันดีกว่าไหม แต่ว่าอยากให้คุณกับเขาอะ มาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่านะคะไม่ต้องไปเอ่ยถึงเรื่องเก่าๆได้ไหมเหมือนกับว่าให้มันผ่านไป นะแบบนั้นน่ะนะ คือก็คงจะแบบรู้ตัวแหละนะคะว่าแบบทำไม่ดีทำผิดกับคุณนั่นแหละนะคะเลยไม่อยากที่จะแบบ ไม่อยากให้เรื่องเก่าๆมันมาเป็นปัญหาอีกอะนะอยากให้แบบก้าวข้ามผ่านมันไปเนาะแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ <coughs> ประมาณนั้นนะ แล้วก็ ถ้าหากว่าที่ผ่านมาถ้าคนคนนี้เขาเคยไม่ชัดเจนกับคุณ เหมือนที่เล่นที่จริงเนาะ แล้วก็ บางท่านเนี่ยนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิก นะคะคือดูเหมือนแบบเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยอะนะ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองก็อาจจะมีปัญหาอะไรของเขาอะอยู่นะ ปัญหาส่วนตัวปัญหาอะไรของเขาแหละมันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินการงานปัญหาในครอบครัวอะไรของเขา นะคะ ที่เขาแบบเผชิญอยู่ในเวลานั้นนะเนอะแล้วต้องไปเคลียร์ไปจัดการนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้เขาอะ ในเวลานั้นอะไม่พร้อม ที่จะจริงจังจะชัดเจนกับคุณก็เลยหายไปนะคะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะจัดการปัญหาอะไรของเขาได้แล้วนะ ก็เลย อยากที่จะกลับมา ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนว่าตัวเขาว่าอยากจะติดต่อมาหาคุณนะ คือเขามองว่าไม่อยากให้เงียบกันไปแบบนี้อ่ะ เพราะว่ายิ่งเงียบอ่ะมันก็ยิ่งรู้สึกแปลกๆ และยิ่งเงียบมันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าคุณกับเขา มันจะห่างกันออกไปทุกทีทุกทีอ่ะเนาะ แล้วเดี๋ยว มันจะกลับมาคอนเน็กกันยากอ่ะนะคะ อือฮึ <coughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีมีน แล้วก็ชาวราศีมิถุนขึ้นมานะ แล้วก็เป็นพลังงานธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีพลังงานธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะ อ่ะ เหมือนเขาอยากให้กลับมาแหละความสัมพันธ์เนี้ย แต่ถ้าเขาอ่ะเป็นคนที่ แก้ปัญหาไม่เก่งเนาะ หรือถ้าเขาเป็นคนที่แบบชอบหนีปัญหานะ เขาน่าจะกังวลมากๆเลยแหละนะคะ ว่ากลับมาแล้วแบบ จะเป็นปัญหาอะไรกันอีกไหม หรือคุณจะถามอะไรเขาไหมอะไรแบบเนี้ย เหมือนกับว่า ตัวเขาน่าจะแบบว่าแก้ปัญหาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วเวลาที่ถามอะไรเขาก็ดูเหมือนว่า คำตอบอะไรแบบนี้อาจจะแบบไม่ค่อยชัดเจนอะนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณเองรู้สึกว่าเขาแบบไม่จริงใจอะไรกับคุณหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เนาะ แต่ตัวคุณเองก็ น่าจะเป็นคนที่รู้จักเขาประมาณนึงแหละนะว่าเขาว่าเป็นคนยังไง นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยเก่ง นะ นอกจากจะแก้ปัญหาไม่ค่อยเก่ง แล้วก็พูดไม่ค่อยเก่ง การแสดงออกอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อะนะ อาจจะเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่อะนะคะ นะ คุณก็ดูเอาแล้วกันเนาะ ถ้าเขาเป็นคนที่แบบไม่ถนัดพูดอะ ก็ต้องดูนะว่าแล้วเขาถนัด take action กับคุณไหมนะคะ เนาะ นะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกแบบพูดอะไรเยอะไปมันก็จะไม่ดี นะ พูดอะไรมากไปมันก็อาจจะฟังดูเหมือนแก้ตัวอะไรแบบเนี้ยนะ เขาก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรเยอะอะนะ <coughs> อ่ะ ทีนี้มาดู แนวโน้มทิศทางนะคะ แนวโน้มทิศทางจะเป็นยังไงอะเนาะ ตัวคุณกับคนคนนี้นะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ พลังงานบางท่านสลับฝั่งกันได้นะคะ ไปสลับฝั่งกันเอาเองนะ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร ถ้าเขาเคยมีอีโก้กับคุณ เหมือนว่าคนคนนี้เขาจะแบบลดอีโก้ลงนะ นะ ลดอีโก้ลงแล้วนะคะ ถ้าเขาเคยเป็นคนที่แบบว่าพูดแบบพูดตรงพูดแรงประชดประชัน นะ ไม่หวานไม่โรแมนติกไม่รักษาน้ำใจอะไรแบบเนี้ย เหมือนตัวเขาอาจจะ แบบปรับเปลี่ยนตัวเองอะนะคะ คือพูดให้น้อยลงแล้วก็อาจจะแบบทำให้มากขึ้นนะ นะ พูดให้น้อยแต่ทำให้มาก แล้วก็สิ่งที่ผ่านมา ถ้าหากว่ามันมีอะไรที่แบบผิดพลาดไปแล้วอะเหมือนไพ่บอกว่าบางทีก็อย่าไปนึกถึงมันเยอะเนาะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วอะมันก็เป็นอดีตแหละนะคะ เนาะแต่ว่า เหมือนกับว่าอดีตมันผ่านไปแล้วแต่เราเนี่ยต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะ อย่าไปเสียอกเสียใจอะไรกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วไม่มีประโยชน์นะคะ นะถ้าท่านไหนนะที่กำลังแบบว่าเครียดอยู่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงมันจะไปกันยังไงเขาจะเงียบหายไปเลยไหม นะเขาจะทักมาไหมจะติดต่อมาหรือเปล่า นะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ประมาณนี้ไพ่บอกว่าให้คุณใจเย็นๆเนาะไม่ต้องไปเครียดหรอกนะคะอะไรมันจะเกิดเดี๋ยวมันก็เกิดนะถ้าหากว่าตัวเขาอะยังมองว่าคุณเป็นคนที่สำคัญนะคะ ยังไงเขาก็จะกลับมานะ แต่ต้องวงเล็บนะว่าถ้าคุณเป็นคนที่สำคัญกับเขานะคะ นะยังไงซะเขาก็จะโผล่กลับมานะแล้วก็ทำให้ปัญหาหรือว่า สิ่งที่มันแบบ เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นะเขาก็จะแบบพยายามทำให้มันดีขึ้นนะ ฉะนั้นก็หมายความว่าตัวคุณเองอะนะคะก็คือไม่ต้องไปเครียดนะแล้วก็ดูทุกอย่างตามความเป็นจริงเนาะ ถ้าหากว่าคนคนนี้เขากลับมาแล้วเขาทำอะไรให้มันดีขึ้นก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเขา แบบหายไปเลยเงียบไปเลยนะอันนั้นก็ปล่อยเขาไปนะคะไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะปล่อยเขาไปถ้าใครไม่อยากอยู่กับเราก็ปล่อยเขาไปนะคะแต่ถ้าใครที่เขาอยากอยู่กับเราใครที่เขาเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนที่สำคัญกับเขาอะเขาจะไม่มีวันยอมเสียคุณไปเด็ดขาดนะคะ เนาะ ตัวคุณก็รอดูนะคะแล้วก็คนที่เขาแคร์ความรู้สึกคุณนะเนาะ เขาจะต้องแบบว่า คำพูดคำจานะมีความแบบระมัดระวังคำพูดระมัดระวังอารมณ์สีหน้าแววตาท่าทางอะไรของเขาให้มากขึ้นด้วยนะคะไม่ใช่ว่านึกจะพูดอะไรก็พูดนึกจะทำอะไรก็ทำแล้วก็ไม่แคร์ความรู้สึกคุณเหมือนอย่างที่ผ่านมาเนาะ เนี่ยแหละนะคนที่เขารักกันนะเขาต้องแคร์ความรู้สึกกันนะคะ เนาะ นะแล้วก็ถ้าเคยมีประเด็นแบบว่าบุคคลที่3เขาเคยไปดึงใครเข้ามานะมีใครเข้ามาแทรกกลางคุณก็มีหน้าที่ดูนั่นแหละนะคะว่าถ้าเขาโผล่กลับมานะแล้วบุคคลที่3มันยังอยู่ไหม เขาน่ะตัดจบไปแล้วหรือยังตัดออกไปจากชีวิตเขาแล้วหรือยังหรือว่ายังอยู่นะคะ เนาะถ้าเขาตัดทิ้งไปได้แล้วจริงๆนะแล้วเขากลับมา take action กับคุณดีขึ้นอันนั้นคุณก็อาจจะดูๆไปก่อนก็ได้นะยังไม่ต้องไปรีบให้โอกาสเขานะคะ เพราะว่ามันต้องดูกันให้แน่ใจจริงๆเนาะถึงจะให้โอกาสนะคะว่าเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจคุณอีกอะนะคะเนาะ นะ แต่ถ้าเขากลับมาแล้วบุคคลที่3ก็ยังอยู่อันนั้นไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยเนาะตัดทิ้งไปเลยนะคะไม่ต้องไปเอากลับมานะ เพราะว่าถ้าบุคคลที่3ยังอยู่มันก็วุ่นวายไม่จบไม่สิ้นนะคะก็อย่าเอาตัวเองไปพัวพันเนาะ นะคะบางที ก็ปล่อยให้เขาไปอยู่ด้วยกันดีกว่าเนาะส่วนตัวคุณก็อยู่ของคุณคนเดียวน่าจะมีความสุขสักกว่านะคะไม่ต้องไปเครียดอะไรกับเขาอะเนาะเพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันพัวพันเรา 2-3 คนน่ะ ถ้าเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ มันไม่มีใครมีความสุขหรอกนะคะแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ไม่มีความสุขหรอกเนาะเพราะเหมือนกับว่า สร้างปัญหาเนี่ย เนาะอันนี้คือสารตั้งต้นนะคะ ที่เอาปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยเนาะตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขหรอกไม่มีใครมีความสุขหรอกนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนไพ่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะตัวคุณ ต้องเหมือนกับว่าตั้งสติให้ดีเนาะ อย่าจมอยู่กับความทุกข์อย่าจมอยู่กับอดีตอย่าจมอยู่กับความเครียดนะคะเพราะว่ามันจะไม่เกิดปัญญานะสิ่งที่จะทำให้ตัวคุณนะผ่านพ้นสถานการณ์ทุกอย่างไปได้นะคือสติปัญญาความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ เนาะ เนี่ยความเก่งความฉลาดของคุณนะคะนำมันออกมาใช้เนาะ ความรู้ทักษะความสามารถหรือแม้กระทั่งเซนส์ ของคุณนะคะ เซนส์สัญชาตญาณของคุณนะนำมันออกมาใช้นะคะ จะทำให้ตัวคุณนะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะ <coughs> แล้วก็ถ้าจะมีใครมาแบบหลอกคุณโกหกคุณ นะมาพูดอะไรไม่จริงกับคุณนะให้คุณนะใช้เซนส์ของตัวเองนะ ลองดูซิลองฟังซิลองสังเกตซิ มันดูปกติไหมมันดูเป็นธรรมชาติไหมหรือมันดูปรุงแต่ง มันดูจริงหรือมันดูโกหกหลอกลวงอะนะคะลองใช้เซนส์ของตัวเองนะ บางท่านก็ นิ่งเงียบกันไปแล้วก็หายกันไปนานมากเราด้วยนะคนคนนี้ นะคะ หายกันไปนานแล้วก็จริงแต่ก็ยังไม่ไปไหนเนาะยังวนๆเวียนๆนั่นแหละนะคะคนคนนี้เนาะ นะเหมือนว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ มันเหมือนจะจบแต่มันก็ยังไม่จบ นะ นะคะบางท่านก็ผูกพันกันมาแหละอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัวกันมารู้จักกันมานานคบกันมานานแล้วอะเนาะ มันก็อาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งอะไรกันเกิดขึ้นได้แหละนะคะแต่ไพ่เขาขึ้นมาว่ามันต้อง retreat เนาะ ซ่อมแซมความสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีเรื่องของการให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยนะ เหมือนว่าคุณ กับคนที่นิ่งเงียบไปคนนี้ยังมี ความแบบคอนเน็กกันอยู่มันยังมีแบบ แรงดึงดูดต่อกันอยู่อะนะคะ นะ อ่ะก็น่าจะแบบ ยังไม่จบ นะคะ อาจจะต้องกลับมาเคลียร์เนาะนะคะแต่ว่าสำหรับบางท่านอาจจะ เคลียร์กันได้ นะคุยกันได้ให้อภัยกันได้แล้วก็ไปกันต่อ แต่ว่าสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่แบบกลับมาเคลียร์แต่ว่าเหมือนแบบกลับมาเคลียร์นะให้อภัยนะ ให้อภัยแต่ไม่ไปต่อก็ได้นะคะเพราะว่าบางท่านตัวคุณเองอาจจะไม่ได้อยากไปต่อกับคนคนนี้แล้วก็ได้อะเนาะคุณอาจจะรู้สึกว่าแค่แบบให้มันจบกันไปด้วยดีแหละเนาะไม่ต้องติดค้างอะไรกันอีก นะให้อภัยกันซะอโหสิกรรมให้กันซะ แล้วก็แยกย้ายกันไปตัวคุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเคสไหนอะที่แบบเป็นครอบครัวกันมาอยู่ด้วยกันมานานอันนี้น่าจะมีโอกาสได้แบบ ได้กลับมา แก้ไขกันเนาะได้กลับมาแบบให้อภัยกันนะ ก็ดูแล้วกันเนาะว่าเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ มันเป็นยังไงอะเนาะมันให้อภัยได้ไหม นะ ถ้าให้อภัยกันได้ก็ลองคุยกันดู แต่ถ้ารู้สึกแบบมันเลยจุดนั้นมาไกลมากและไม่รู้จะยังไงก็ไม่เป็นไรเนาะก็ปล่อยวางไปนะคะ ไหนขอหยิบใหม่สิไม่มีวันอะไรมาเลย มาวันนะคะวันจันทร์กับวันเสาร์ ตัวเลขนะคะเลข0เลข6เลข8เลข4มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัวอักษร ตัว R ตัว E ตัว N ตัว Q ตัว M ตัว A ตัว S ตัว X ตัว G ตัว O ตัว J ตัว U ตัว B ตัว L ตัว W ตัว M ซ้ำนะคะแล้วก็ตัว S ซ้ำ โอเคพลังงานก็ประมาณนี้นะคะดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้นะคะที่ตัวคุณชื่นชอบนะ แต่ถ้าอยากจะมาปรึกษาแบบส่วนตัวกันนะคะช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้ description นี้นะคะจองคิวล่วงหน้านะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ